ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะ และเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ด้วยอาการอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้ดังนี้ว่า เราทั้งหลายจักไม่เยื่อใย ในลาภสักการะ และเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น อนึ่ง ลาภสักการะ และเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้ว ต้องไม่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเรา ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้ อย่างนี้แล